อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากแนะนำค่ะร้านนี้ค่ะ ปูดองอันยอง ซีรีส์เกาหลี โจรขโมยข้าวปูทะเลไข่อันนี้ต้องชิม ปูทะเลไข่ดองซีอิ๊วอันนี้ก็แจ๋วเลยนะจ๊ะ ปูม้าไข่ดองซีอิ๊วแนะนำจริงจัง น้ำจิ้มของเขานี่ยิ่งเลิศเลย ถ้าจะทักทายว่าอันยองอันยองฮาเซโย ก็คงไม่ใช่ สวัสดีแล้วกัน มาคุยกับ CEO สองพี่น้องด้วยกัน ท่านแรกคุณพิมนาราพงพยอม น้องเนียสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามด้วยคุณพัชราพัฒน์ยุวสกุลไกรเนยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความเด่นพิเศษของปูดองของเราเป็นยังไงแล้วมีกี่รสชาติจ๊ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มมาจากการที่เราสองคนนะคะ มี background เป็นหลานสาวเจ้าของร้านอาหารทะเลนะคะ
ค่ะ
7 ปีที่แล้ว ซีรีส์เกาหลีกำลังมาแรง เพื่อนก็เลยเอามาให้ชิม พอชิมปุ๊บมันหมด
ค่ะ
เราก็เลยทำขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ทุกคนลงความเห็นว่าเปิดร้านเลย ตั้งใจจะทำเพื่อคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนรักของเราทานทั้งนั้นค่ะ
อืม
เราจึงเกิดการควบคุมอุณหภูมิค่ะ อยู่ในระหว่างการดองตั้งแต่ต้นจนจบสะอาดถูกลักษณะอนามัยแน่นอนค่ะ
ตั้งมั่นเพื่อจะทำให้ครอบครัวคนที่เรารัก ดังนั้นต้องสะอาดและอร่อยจริง
เรามีเมนูโจรขโมยข้าวนะคะ เมนูนี้จะเป็น signature ของที่ร้านเลยค่ะ
อืม
เป็นเมนูที่มีข้าว มีปูที่แกะแล้ว มีไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ มีสาหร่ายกรอบ โรยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ลูกค้าได้ทานก็ลืมไม่ลงเลยค่ะ
เมนูที่สองของปูดองอันยองจ้า
ปูดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ ปูทะเลนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีหลายไซส์ด้วยกัน แต่ไซส์ M เนี่ยจะเป็นไซส์ที่ recommend นะคะกำลังทานอร่อย
อืม
แล้วก็หมด 1 ตัวก็คืออิ่มพอดีค่ะ
ค่ะตามมาด้วย
ปูม้าไข่ดองซีอิ๊วนะคะ คนเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษ ไข่เนี่ยจะเป็นไข่ที่ละมุนมากกว่าไข่ปูทะเลค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเนื้อที่หวานใสทานง่าย
ค่ะ จริงๆเนี่ยลีเป็นคนชอบปูม้านะเพราะปูม้าเนื้อจะหวานมากจากปูไปแล้วแซลมอนกันบ้าง
แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี ของเราเป็นแซลมอนนอร์เวย์ค่ะ สดมาทั้งตัวนะคะ แล้วก็เอามาแล่ค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างเขาแบบพรีเมียมมากไปกั้งกันหน่อยสิ
กั้งไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ชอบทานรสเกาหลีอย่างเงี้ยอยากทานเป็นไทยๆก็จะเป็นเมนูดองน้ำปลาค่ะ
ค่ะ
เป็นกั้งไข่ดองน้ำปลาตัวนี้นะคะ
อืม
แนะนำมากๆเลยค่ะ
ซีรีส์เกาหลีเราก็มีซีรีส์ไทยเราก็เลิศเหลืออะไรจ๊ะ
กุ้งแช่หัวน้ำปลาค่ะ กุ้งเนี่ยเราก็จะน็อกในโซดาน้ำแข็งเพื่อให้มีความกรุบกรอบเด้งนะคะ แล้วก็หัวน้ำปลาของเราก็มีรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่นด้วยค่ะ
อืม น้ำจิ้มเป็นไง
ของเรามี 4 สูตรนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวสวนค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรวาซาบิ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรน้ำปลาร้า น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมัสตาร์ดค่ะ
คุณจะเอาไปทำเป็นน้ำยำก็ได้เขาไปย่องไปขโมยสูตรของคุณย่ามานะเนี่ย
เพจของพวกเรานะคะ Facebook และ Instagram นะคะ ปูดองอันยองภาษาไทยนะคะ โทรศัพท์ 0922492442 ค่ะ สาขาหลักของเรานะคะอยู่ที่ Drive to พระราม 9 ค่ะ เปิดเวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มทุกวันค่ะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริง ๆ ให้กับความแซ่บสะอาดของปูดองอันยองเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยของปูดองอันยองกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่โทร 0922492442 Facebook IG ปูดองอันยอง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านปูดองอันยอง คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉัง สวัสดีค่ะ